สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับขวัญข้าวนะคะ โปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขวัญก็จะพามาดูค่ะ รถ Ford Ranger นะคะแคปยกสูงค่ะ รุ่น XL+ Sport นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ค่ะ 2,200 ซีซีนะคะ แรงม้าสูงสุดถึง 160 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับหน้าจอค่ะ ซิงค์ใหม่นะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ค่ะ ยังไม่พอค่ะ เรายังมีระบบค่ะ ช่วยโทรฉุกเฉินขณะที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ราคารถคันนี้นะคะ ก็ไม่แพงเลยค่ะ ราคารถจะอยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าเจ้าตัว XL+ Sport คันนี้ค่ะ ขวัญแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงให้ขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าไหมคะว่าขวัญแต่งอะไรเพิ่มเติมให้บ้างค่ะ มาเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ขวัญจะใส่เป็นกระจังหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์นะคะ มีตัวอักษรค่ะ FORD ค่ะ ที่แกนกลางของกระจังหน้านะคะ เป็นสีแดงตัดกับสีดำนะคะ เพื่อให้ match กับตัวรถนั่นเองค่ะ ยังไม่พอนะคะ เรายังมีไฟ LED 3 ดวงสีส้มด้านบนกระจังหน้าให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกระจังหน้าของเรานะคะ ถัดมานะคะ ด้านข้างค่ะตรงนี้ค่ะ ขวัญก็เปลี่ยนเป็นไฟหน้ามาสแตงให้นะคะ พร้อมกับใส่ข้อไฟหน้าให้นะคะ เพื่อให้ไฟหน้าของเรานะคะ ดูสวยงามค่ะ แล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะบนฝากระโปรงนะคะ ขวัญก็ใส่สกู๊ปทรงสูงนะคะทำสีดำด้านตัดกับสีตัวรถค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์คำว่า Ranger บนฝากระโปรงให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ฝากระโปรงเรานะคะ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงคะ ดูด้านหน้าแล้วนะคะ ดูสวยงามดุดันเรียบหรูดูแพงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ขวัญก็จะใส่เป็นซุ้มล้อค่ะ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ เพื่อให้ตัวรถด้านข้างของเรานะคะ ดูดุดันแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดลงมาด้านล่างในส่วนของล้อนะคะ ขวัญก็เปลี่ยนให้เป็นแม็กขอบ 16 ค่ะ ลายดอกไม้ค่ะ มาพร้อมกับยางฮันคุกค่ะ ตัว AT2 ค่ะ รุ่นนี้นะคะ สามารถขับได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระนะคะ เกาะถนนดีเยี่ยมเลยค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะจะเป็นลายสติกเกอร์นะคะ ลายสติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ ขวัญติดให้เป็นลายสายฟ้านะคะ มีตัวอักษร Ranger และ Wildtrak อยู่ตรงกลางรถเลยค่ะ สวยงามใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่า ใครไม่ชอบนะคะลายสติกเกอร์ลายนี้นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนค่ะออกแบบได้ด้วยตัวคุณเองเลยนะคะ ขวัญจัดให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยไม่ให้รถเป็นรอยขีดข่วนขณะที่เราเปิดรถนะคะ นั่นก็คือข้อมือเปิดนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นกันสาดข้างนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคาสีดำด้านบนเลยค่ะ คันนี้นะคะเราแต่งแบบเรียบหรูดูแพงค่ะ เบาๆค่ะ ด้านข้างแล้วเราไปดูด้านท้ายกันต่อนะคะ ด้านท้ายในส่วนของไฟท้ายขวัญก็ใส่ให้เป็นข้อไฟท้ายสีดำด้านนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ไฟท้ายของเรานะคะ ดูโดดเด่นสวยงามนะคะ ถัดมาในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ ฝากระโปรงท้ายกระบะตรงนี้ค่ะ ขวัญจะใส่เป็นข้อมือเปิดฝาท้ายพร้อมกับปลายดาบตรงนี้เลยนะคะ สวยงามใช่ไหมคะ ในรุ่น XL Plus Sport นะคะ จะมีสติกเกอร์คำว่า Sport ค่ะ อยู่ตรงที่ฝากระโปรงด้านหลังนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น XL Plus Sport นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไปดูตัวรถมาแล้วนะคะ ต้องมีคนอยากได้บ้างแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะอย่าลืมค่ะ ขวัญมีโปรโมชั่นนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ พร้อมชุดแต่งสวยๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของ เจ้าตัว XL Plus Sport คันนี้นะคะ สามารถติดต่อผ่านขวัญได้นะคะ ที่เบอร์ 094-6599596 นะคะ ขวัญยินดีค่ะปรึกษานะคะ ไม่ว่า จะเป็น เรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือชุดแต่งนะคะ สวยๆนะคะ ขวัญก็มีให้เลือกอีกมากมายเลยนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถกับขวัญได้นะคะ ปลอดภัย 100% ค่ะ ด้วยการที่โอนเงินผ่านทางบริษัทนะคะ และที่สำคัญนะคะ จองแล้วไม่ต้องเสียเวลาออกไปจัดไฟแนนซ์ข้างนอกค่ะ ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมการรีวิวของขวัญนะคะ จนจบนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ